ศูนย์การค้ารอยัลการ์เด้นพลาซ่าพัทยา เปิดตัวเครื่องเล่นใหม่ตัวที่ เก้า The Lost Pyramid เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกา ที่ศูนย์การค้ารอยัลการ์เด้นพลาซ่าพัทยา นายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์นายกเมืองพัทยาเป็นประธานในพิธีการเปิดตัวเครื่องเล่นตัวใหม่ ของ Ripley S Believe It or Not พัทยา The Lost Pyramid โดยมีนางสาวลลิตา วิมลพันธ์ ผู้จัดการใหญ่ ศูนย์การค้ารอยัลการ์เด้นพลาซ่า กล่าวต้อนรับและกล่าวถึงการเปิดตัวเครื่องเล่นตัวใหม่ The Lost Pyramid นอกจากนี้มีนายชัยวัฒน์ตามไทย ผู้อำนวยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานพัทยา นายรัฐกิจเฮงตระกูล อดีตที่ปรึกษารัฐมนตรี ช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย นายกฤษณะบุญสวัสดิ์ รองนายกเมืองพัทยา นายภูมิพิพัฒน์กมลนาถเลขานุการนายกเมืองพัทยา คิมทิติสัน กูดเบิร์น แจ็คกี้ ชาเคอลีน มิน บี้เดอะสกา และแขกผู้มีเกียรติร่วมแสดงความยินดี ด้วย Ripley S Believe It or Not พัทยาได้ทำการเปิดตัวเครื่องเล่นตัวใหม่ ซึ่งเป็นเครื่องเล่นตัวที่ เก้า The Lost Pyramid ในภาคการผจญภัย ตามหาความลับ ล่าสมบัติที่ซ่อนอยู่ในพีระมิดที่สูญหาย ซึ่งถือเป็น Attraction ใหม่ในรูปแบบ Entertainment สุดล้ำยกความลึกลับมาจากอียิปต์เมื่อกว่า สี่พันเจ็ดร้อย ปีที่แล้ว และเป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลก ดินแดนของกษัตริย์ฟาโรห์ที่กล่าวขานถึงความลึกลับน่าค้นหาและยิ่งใหญ่ พร้อมให้เหล่านักผจญภัย ผู้กล้าทั้งหลายเข้าไปร่วมผจญภัยตามหาสมบัติ และค้นหาพีระมิดสีดำที่สาบสูญ ภายในจะจำลองการผจญภัย ก้าวเข้าสู่ดินแดนแห่งฟาโรห์และเริ่มต้นการเดินทางที่เต็มไปด้วยความเชื่อศรัทธา และอารยธรรมอันรุ่งเรืองของอียิปต์ที่จะพานักท่องเที่ยวไปชมวิธีการดงศพมัมมี่ ตื่นตาตื่นใจกับความอลังการของสะพานแห่งความตายคัมภีร์มรณะ เขาวงกตแห่งอียิปต์และขุมสมบัติฟาโรห์สำหรับ The Lost Pyramid ตั้งอยู่บริเวณชั้น สอง ของศูนย์การค้ารอยัลการ์เด้นพลาซ่าพัทยา เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกาท่านสามารถรับชมข่าวสาร สถานการณ์ต่างๆ จากตะวันออกทูเดย์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาด